สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูความฉลาดปราดเปรื่องของทีมทนายจำเลยนะคะ ไปดูวิธีการสู้คดีสู้ยังไงห้าล้านติดยี่สิบปีไปดูกันค่ะเป็นเพราะความปราดเปรื่องของทนายท่านนี้แท้ๆ ไอ้พวยจึง มีวันนี้
คนละอย่างอีกคนละแนวอีก
อ่า อ่าอย่างเรื่องเส้นผมหักล้างว่ายังไง
นะ เรื่องเรื่องเรื่องเส้นผมเนี่ยนะผมบอกว่ามันเป็น ชีเอ่อ ชีวโลหะ
ชีวโลหะ
เปรียบ ชีวโลหะคือมันมีน้ำปนใช่ไหมกับวัตถุโลหะ
อืม
ถ้าถ้าวัตถุโลหะเนี่ยเราตัดปึ้งเนี่ยสิบเดือนสามปีก็ยังองศาเดิมใช่ไหม
อ่าอย่างปากกาเนี้ย
อ่าเป็นเป็นโลหะแต่ถ้าผมยกตัวอย่าง
ตัดหักไป อันนี้มันจะอยู่เหมือนเดิม
เนื้อ เหมือนเดิมไปห้าปีหกปีหรือสิบเดือนก็เหมือนเดิมองศาการตัดเหมือนเดิมเอาเนื้อมาก้อนหนึ่ง
อ่า
คุณตัดวันนี้อีกสิบเดือนคุณไปพิสูจน์มันจะเท่าเดิมไหมมันต้องหดตัวหรืออะไรเพราะมันมีน้ำปนมันชีวะโลหะนึกออกไหมครับ
ซึ่ง
ดิฉันว่าพวกเราทุกคนต้องยอมรับความปราดเปรื่องของท่านสุรชัยชินชัยนะคะท่านปราดเปรื่องมากเลยค่ะโดยทั่วไปคนที่ จบทนายโดยมากจะเรียนจบสายศิลป์ น้อยคนที่เรียนสายวิทย์แล้วไปเรียน นิติศาสตร์นะคะดิฉันมีเพื่อนที่เรียนสายวิทย์แล้วไปเรียนนิติศาสตร์เป็นเพราะว่าสอบเอนทรานซ์เข้าในสายวิทย์ไม่ได้จริงๆก็มักจะห้อยนิติอะไรไว้ซึ่งพอเทียบคะแนนระดับของเด็กวิทย์แล้วจะติดนิติได้ไม่ยากเย็นนักนะคะทีนี้เนี่ยท่านน่าจะเรียนสาย ศิลปศาสตร์มาคือไม่ได้ไม่ได้เรียนสายวิทย์มานะคะ เพราะดูจากความที่เวลาท่านอธิบายพูดถึงเรื่องอะไรในนิติวิทยาศาสตร์ดูท่านจะใช้คำไม่ค่อยคล่องแต่ปรากฏว่าท่านมีความรู้เรื่องโลหะดีมาก โลหะมีสองชนิดค่ะวัตถุโลหะกับชีวโลหะ ผมเป็นชีวโลหะ ถ้าเป็นวัตถุโลหะอย่างปากกาเนี่ย เอาไปตัดปุ๊บไอ้ภาคตัดขวางอันนั้นไอ้ตรงนั้นน่ะรอยตัดตรงนั้นน่ะมันจะคงเสถียรจะผ่านไปกี่สิบปีมันจะไม่เปลี่ยนท่านอธิบายได้ชัดเจนแจ่มแจ๋วนะคะเพราะว่าไอ้ปากกาอันนั้นมันเป็นวัตถุโลหะ ส่วนเส้นผมเป็นชีวโลหะแล้วท่านก็เลยยกตัวอย่างชีวโลหะอีกอันหนึ่งคือก้อนเนื้อท่านบอกว่าก้อนเนื้อที่เป็นชีวโลหะเนี่ยเอามาตัดฉับสมมุตินะคะ สมมุติว่าเราจะทำซอยเออซอยจุเออ เราจะทำซอยจุกินเราตัดเนื้อฉับไปแล้ว เรากินไปแต่บังเอิญมันมีชิ้นหนึ่งมันหล่นอยู่ข้างๆเขียง มันมีชิ้นหนึ่งมันมันหล่นอยู่ข้างๆเขียงอะไรอย่างเงี้ย ผ่านไปสิบเดือนท่านบอกว่าจะมาดูรอยตัดจะมาตรวจได้ไหมว่ามันเคยเป็นไอซอยจุชิ้นที่เคยกินกันตอนนั้นอะไรอย่างงู้นอย่างนี้จะมาติดเปรียบเทียบได้ไหมสมมตินะคะการกินซอยจุจานนั้นเนี่ยมีการเอาไปตรวจกันด้วยเอ่อผ่านลำแสงผ่านซินเครื่องซินโครตรอนนะคะเพื่อที่จะตรวจภาคตัดขวางของซอยจุไว้แล้วปรากฏว่าพอเรามาพบว่า มีไอ้ใครคนหนึ่งมันแอบยักยอกซอยจุไปหนึ่งชิ้น ครั้งนั้นแล้วเราไปพบมันอีกทีหนึ่งว่าไปอยู่ในครอบครองของไอ้เนี่ย เราจะเอามาตรวจว่าเนี่ยต้องเป็นซอยจุชิ้นที่กินกันคราวนั้นแน่ๆเลยเนี่ย มันจะตรวจไม่ได้แล้วค่ะท่าน มันเน่าค่ะ <laughs> เอาเนื้อมาตัดจุ๊บ อีกสิบเดือนมาตรวจรอยตัดมันจะเหมือนเดิมไหมมันไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะหนอนแดกหมด <laughs> ดิฉันต้องยอมรับความปราดเปรื่องของท่านสุรชัยชินชัยนะคะว่าโลหะมีอยู่สองชนิดค่ะ วัตถุโลหะกับชีวะโลหะดิฉันไปค้นคำว่าชีวะโลหะไปค้นใช้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสไปค้นนะคะ เป็น biometallic หรืออะไรก็ตามที biometal เอ่อ metallic เอ่อ bio อะไรสารพัดสารเพ ทุกคำนะคะเอ่อชีวะโลหะไปค้นก็ไม่เจอแต่ถ้าวัตถุโลหะไปค้นเจอค่ะมันก็คือโลมันก็เป็นวัตถุที่เป็นโลหะโลหะดิฉันเท่าที่เจอเท่าที่เรียนมานะคะ มันจะมีอยู่สองอย่างคือโลหะที่เป็น มีองค์ประกอบเป็นเหล็ก กับโลหะที่ไม่ได้เป็นเหล็กอย่างเช่นอลูมิเนียมหรืออะไรอย่างอื่นทองดงทองแดงอะไร คุณสมบัติสำคัญของโลหะอย่างหนึ่งก็คือนอกจากต้องมีผิวมันวาวอะไรประเภทนี้แล้วนะคะยังมีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากก็คือ เอ่อนำไฟฟ้า ทีนี้ อย่างเส้นผมเนี่ยจริงๆมันควรจะเรียกว่าเป็นวัตถุชีวภาพมากกว่าเพราะว่ามันไม่ได้มีชีวิตไอ้ตัวเส้นผมเนี่ยนะคะมันไม่ได้มีชีวิตแต่มันมาจากสิ่งมีชีวิต แล้วมันก็จะมีน้ำเป็นองค์ประกอบอยู่บ้าง อยู่บ้างนะคะแต่มันไม่ได้มากมายเหมือนไอ้เนื้อซอยจุที่พอสับปุ๊บแล้วแบบ สิบเดือนไอ้รอยตัดนั้นมันจะเน่าไปมันจะบุบมันจะเบี้ยวมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นค่ะ แต่ท่านสุรชัยชินชัยได้อธิบายเรื่องนี้มาหลายครั้งและแต่ละอย่างอธิบายด้วยเสียงดังฟังชัด ดูดูแล้วลูกความกับทนายความท่านนี้ถ้าเราจะเรียกแบบให้เกียรติคือถ้าเรียกแบบผีเน่ากระโลงผุดูจะเป็นการหมิ่นเกียรติท่านไปนิดนึงเรียกแบบให้เกียรติก็ต้องขนมพอสมน้ำยากันละค่ะ เรียกว่าขนมพอสมน้ำยาจริงๆเพราะว่ายิ่งพูดยิ่งขึ้นยิ่งเสียงดังแล้ว คือ ไม่ยอมเปิดโอกาสให้พิธีกรเขาได้ตั้งคำถามท่านเตรียมอะไรมาก็จะพูดอย่างนั้นแรงบันดาลใจก็ต้องมีแย่งอำนาจ ต้องแย่งทรัพย์สินแย่งอำนาจแย่งสังวาสทำไมมีตรงนี้ วนอยู่ในรายการเดียวเด็กพยายามจะพูดถึงสามครั้งจนคุณภาคภูมิจะบอกพอเตอะพอเตอะ เดี๋ยวไปฟังต่อค่ะ
เส้นผมทนายเบิ้มอะไรบอกว่าเส้นผมคือชีวโลหะ
ถูกต้อง
แล้วยังไง
อันที่สองเส้นผมที่ว่าเอาในลุงพลไปเนี่ยในในรถเนี่ย
อ่า
เป็นเส้นผมไม่มี ดี เอ็น เอ ไม่สามารถตรวจพิสูจน์ได้ว่า
ไม่มีราก
เส้นผมไม่มีราก
ไม่มีรากผม
ไม่มีรากผลซึ่งจะหานิวเคลียส ดี เอ็น เอ มาพิสูจน์ว่าอัตลักษณ์ว่าเป็นเส้นผมของใคร ก็มีเฉพาะไมโตคอนเดรีย ดี เอ็น เอ ซึ่งสามารถตรวจพิสูจน์ได้ว่าเป็นเส้นผมสาแหลกทางมารดา
อืม
เป็นของยายก็ได้เป็นแม่ชมพู่ก็ได้เป็นป้าแตนก็ได้เป็นน้องสาวแม่ชมพู่ก็ได้หรือเป็นน้องชมพู่ก็ได้แต่เส้นผมเส้นนี้ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นของชมพู่
ระบุตัวตนโดยชัดเจนไม่ได้
คนเดียว ไม่ได้แต่ทำไมทำไมต้องยันว่าเป็นเส้นผมที่พบข้างศพก็คือองศาการตัด
อ่า อืม
องศาการตัด
มันเท่ากันเป๊ะกับเส้นผมที่เจอบนภูเขา
ในในในทางรายงานไม่ได้เท่ากัน
ไม่เท่าเหรอ
ไม่เท่ากันครับในทางรายงานไม่ได้เป๊ะว่าสี่สิบห้าองศาเท่ากันแต่มันมีความแตกต่างกันอยู่ว่าพออนุมานได้ว่าเส้นผมนี้ถูกตัดด้วยวัตถุมีคมข้างเดียวแล้วก็ในคราวเดียวกันและคนคนเดียวตัด
อ่า
ผมก็หักล้างแม้กระทั่งว่าจุดที่พบเส้นผมน่ะมันไม่ได้เป็นหินมันเป็นดินดินที่มีความนุ่ม
อ่า
มีดข้างเดียวจะตัดได้ไหม มันไม่ใช่ของแข็งอย่างเงี้ยข้อที่หนึ่งข้อที่สองมีดที่ว่าคมเดียวที่ตัดน่ะก็ไม่พบลายนิ้วมือหรือดีเอ็นเอของลุงพลมีดพกสั้นที่ว่าไปในข้อในนี้นะ แล้วก็ประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญคือว่าไม่มีไม่ไม่เอ่อเอ่อเขาเรียกว่าได้เส้นผมมาโดยมีพิรุธ
อ่า
ใน
ข้อมูลเหล่านี้เรื่องแบบนี้ประโยคทำนองนี้นายสุรชัยชินชัยได้พูดไปก่อนที่จะมีคำพิพากษาแล้วก็บอกว่ามั่นใจว่ายกแน่ เพราะเหตุนี้คุณภาคภูมิถึงบอกว่าพี่ครับเอาอันเดิมอย่างนี้ไปสู้จะไม่แพ้หรอครับเพราะแพ้มาแล้วรอบหนึ่ง นายสุรชัยชินชัยบอกว่า แต่อย่าลืมนะว่าคนอ่านเปลี่ยนคนเขาอาจจะมองเห็นอย่างผมก็ได้ ขนาดพูดถึงเรื่องผมยังต้องให้ลูกความมาบอกว่า ไม่มีรากไม่ใช่ไม่มี ดี เอ็น เอ เส้นผมนะมันมี ดี เอ็น เอ อยู่แต่เป็น ดี เอ็น เอ แบบไหน มันมีบางเส้นที่มันเสื่อมสภาพจริงๆจะตรวจแม้กระทั่งไมโตคอนเดรียก็ไม่ได้นะคะ แต่อันนี้มันมันตรวจไมโตคอนเดรียได้อยู่ ว่าเป็นสาแหลกฝ่ายแม่จริงๆตรงกับของน้องชมพู่มันก็ใกล้เข้าไปนิดนึงนะคะแต่ส่วนที่เขา อนุมานว่าเป็นของน้องชมพู่ก็ตรงที่ว่า ตัวข้างบนที่พบเนี่ยได้ตรวจแล้วว่าเป็นของน้องชมพู่แน่นอน ส่วนตัวในรถนี่นะคะ เขาดูองศาการตัดค่ะ เขาดูองศาการตัด ทีนี้ สุรชัยเนี่ยมาเถียงว่ามันก็ไม่ได้ตรงทุกเส้นนะ องศาการตัดดูเหมือนจะมีสององศาสี่สิบห้ากับยี่สิบหก สี่สิบห้ากับยี่สิบหกเพราะอะไรมันมีการตัดสองครั้งมีการตัดครั้งแรกทึ่ง อันนี้สี่สิบห้ามีบางเส้นที่ขาด มีการตัดครั้งที่สอง ทึ่ง อันนี้ยี่สิบหก และไอ้ยี่สิบหกเนี่ยมันมีรอยตัดของสี่สิบห้าอยู่ที่ไม่ขาด ตรงนี้พอคุณภาคภูมิแย้ง เบิ้มตอบไม่ได้ แล้วก็วกมาที่เดิมคือได้มาโดยไม่ชอบ โดยที่ไม่ได้คิดว่าสู้ไปแล้วว่าได้มาโดยไม่ชอบ แต่ลูกความตัวเองยอมรับการตรวจค้นแล้วก็เซ็นรับทราบ ถ้าศาลชั้นต้นฟังไอ้เรื่องตรงนี้มันมีลายมือชื่ออยู่เนี่ย อุทธรณ์จะจะฟังเหรอคะว่าได้มาโดยไม่ชอบ และถ้าคุณอธิบายแบบนี้ว่าเส้นผมมันเป็นชีวภาพ ในชั้นอุทธรณ์เขาฟังแล้วเขาจะเชื่อเหรอคะ โดยเฉพาะคนที่มาอธิบายไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการตรวจเส้นผมทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วทั้งไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการใช้แสงซินโครตรอน จะระบุได้เหรอคะจะบอกได้เหรอคะแถมยังไม่มีการทำการทดลองมาพิสูจน์ว่าถ้าเส้นผมตัดทิ้งไว้เนี่ยมันมีส่วนประกอบของน้ำตัดทิ้งไว้นานๆรอยตัดมันจะเปลี่ยนไป ได้มีการทำการทดลองนั้นไหมคะ ถ้าไม่ได้ทำแล้วก็สุรชัย ดิฉันว่าคุณห้าล้านยี่สิบปีแพงไปนิดหนึ่ง พวยนั่งอยู่ในรายการนั้น พวยตอนนี้คงต้องรู้แล้วสินะว่าต้องทำอย่างไร พวยคงต้องรู้แล้วสินะว่าถ้าปล่อยให้ทนาย เก่งฉกาจคนนี้ที่ คิดค้นโลหะชนิดใหม่ โลหะชีวภาพเนี่ย ทนายผู้คิดค้นโลหะชนิดใหม่ ยังให้เขาเป็นทนายต่อไป พวยรู้ใช่ไหมว่าอนาคตของพวยคืออะไร ถ้าเทียบกันระหว่าง skill นะบอกเลยการพูดการอะไรเนี่ยสู้นิทัศน์ไม่ได้เลยนะสุรชัยเนี่ย สุรชัยมีแต่เรื่องเดิมๆเรื่องอะไรก็ไม่รู้โอ้โหวัตถุโลหะ โลหะชีวภาพอย่างงู้นอย่างนี้โลหะวัตถุสารพัดสารเพ เก่งกาจไปทุกเรื่องแต่เวลาพูดแล้วมันฟังแล้วมันไม่ได้ความสักเท่าไหร่เป็นทนายความที่ไม่ได้ความสักเท่าไหร่แต่ไปดูนิทัศน์สิ นิทัศน์มีนิทานมาเป็นกระตักกระตักเลยจะเอาเรื่องไหนล่ะนิทัศน์เล่าได้หมด เพราะฉะนั้นนะคิดดูดีๆว่าใครควรจะเป็นทนาย ให้คุณในชั้นอุทธรณ์ ชัยพลต้องคิดให้ดีๆนะเพราะตอนท้ายรายการเขาก็บอกว่าถ้ามึงคุกหรือมึงประหารมึงโดนคนเดียวนะเว้ยทนายไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นคิดให้ดีๆว่ายังสมควรที่จะเอาทนายคนเนี้ย ห้าล้านยี่สิบปีคนเนี้ยสุรชัยชินชัยคนเนี้ยเป็นทนายสู้อุทธรณ์ให้อีกหรือเปล่า ในเมื่อเหล้าเก่าในขวดเก่ามันก็แพ้มาแล้วในชั้นต้น ไปชั้นอุทธรณ์จะไหวหรืออัยการดุนะ คนที่พอจะสูสีสูสีเล่านิทานแข่งสู้กับอัยการได้น่าจะเป็นนิทัศน์นะ ชัยพลอยากได้นิทานเรื่องไหนนิทัศน์เล่าได้หมดเชื่อกูกูเรียนมา แล้วถ้าไอ้พวยกับอีเถิกนี่นะคะเชื่อคำทนายของตัวเองดิฉันว่าอีกหน่อยจะมีการหยุมหมอยทุกคนในนานี่แหละค่ะ เหล็กเหล็กมันไม่ไปซื้อกันแล้วค่ะหยุมหมอยมาถักเป็นเสาเป็นคานเป็นอะไรสารพัดสารเพจะสร้างบ้านจะสร้างอะไรจะสร้างประตูลงประตูรั้วไม่ต้องไปซื้อเหล็กกูแนะนำเลยพวกมึงอ่ะหยุมหมอยออกมาถักกันเลยเพราะว่ามันเป็นโลหะชนิดหนึ่งถ้าผมเป็นชีวะโลหะหมอยก็ต้องเป็นโลหะด้วยเช่นกัน <laughs> อีพวกในนามึงระวังไว้นะเดี๋ยวไอ้พวยมันจะทำประตูทำนู่นทำนี่ขาดเหล็กขึ้นมาแม่งยุ้มหมอยพวกมึงแน่ๆ